ใครยังไม่เคยเล่นคลิปเรียว ลองเข้ามาดูนะ วิธีสร้างก็ไม่ยาก ทีนี้จะพาสร้างแบบเลือกหลายรายการ จิ้มตรงเลือกหลายรายการ เสร็จ อ่า เราก็ไล่ ไล่ภาพที่เราอยากเอาขึ้นดูเนาะ อ่า ทีนี้ อ่า ถ้าเราเลือกภาพปุ๊บ สอง สาม สาม สี่ อ่า อ่า ตอนนี้จะพาเลือกแค่สี่ภาพเนาะ อ่า ถัดไป ถัดไปเสร็จ เขาก็บอกว่ามีเสียง
สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรัก
เราก็ต้องเลือก เลือกสักเสียง
แล้วยังต้องมาอกหักแค่เข้ามาพักแล้ว ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่ยังไม่สิ้นหวัง ถึงแม้จะเคย
ใส่แฮชแท็กสักหน่อย ใส่แฮชแท็กสักนิด อ่า แล้วก็แชร์ไป